มครื่องบินกำลังจะร่วงครับโปรดเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมล่มสลานนะครับโดดไม่ทันตายคาที่นะครับผม Welcome

วันนี้ก็มาเสื้อขาวสวยก็คูณเก็บไปสามเก็บไปสี่ถึงจัดอีกแล้วครับเกมนี้โอ้ปลาหมักปลาลงมาแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยสามมาแล้วยิมันย่าล่วงนะโอ้สวยวันนี้มาจีนเลยวันใหม่ยิงมันสวยเยิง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 กระโปกยิงในน้ำเลยสวยดูดิดูดิาโคว

You, you're lost we all know that we never really want to pause so i am to do what i want to something i can't do yeah i'ma do what i want to something i can't undo yeah, do what i want to I can't undo. Yeah, oh. so to stop when am this way so i'm taking i

ร่วงนี่ครับโห้วโดนระเบิดมาสองด้วยโดนปืนลูกโรงระเบิดเตี้ยว You're rolling up over black Cadillac. I'm a sexy body feeling tax. Baby's battle sound about After her. There ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it oh. up. Yeah. My imagination of body gets the best of me Oh yeah. gosh, she's sexy yeah. a tease yeah. Bitten lips, bruised knees I'm addicted yeah. to her, you yeah. touching me Cause she yeah. got that little waist And we tearing down this place yeah. Off the yeah. liquor that we chase Got some egos to the face Baby, I don't need no space coming closer for a taste Then I'll show you how yeah. I make Everything just fade away Cause she's yeah. like yeah. sex, drugs, yeah. cocaine But it's so insane And the sunny club And she whizzes up on

Lola Bird, she all the <laughs> Ê, Đó, đồ ngang, đói, Đó, Để đi nào em ơi, đi nào anh, qua đây, ngược lại, ngồi đây b้าง, đi kêu ơi, đi kêu free, đi kêu free bên 1 kêu, phòng gian rồi, bùng đèn, ơi, rớt, rớt, มาแล้วโวใช้ดรอปฟโมา2องโดนลุนมเ่องไปครับนยยี่ยวิ่งไปแล้ว โผล่ขึ้นมาเถอมาแล้วเกลูนยิงมันสวยเก็บมันเก็บมันสามมันเพื่อนมันมาสวยเก็บไปสองหนวมันอยู่หน่นเรียบร้อยเกกูนเก็บไปฟรีๆแล้วครับมุมไปเหรอสวยอยู่ไหนมนะันนะล่วงไปหนึ่งล่วงไปนหนึ่งโอ้ง ไปมันมาแล้วสวยเก็บไปสามมาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวเสือสีส้มเสือสีส้มมาอีกตัวเครื่องก็กระตึกกระตักมาแล้วสวย,สวยอเอามีคนยิงลงมาอเอาหัวแดัแบบแนล้น แล้วยิงล่วงไปหนึ่งเจ็บปะเดีอนึ่ง้เรียบร้อยมาอย่างนี้มาอย่างนี้เพราะตนี่เ็นยังไงโอ้โหู่ล่นไปหนึ่งไว้ตัวววตัว ติดโลคมันติดโลคร่วง <Renaissance> ล่วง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 อ้าวก็คูนตายร่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงช่วยกันจ่อช่วยกันยิงไปเลย อ้ม้วอยู่บนบไไ้านเก็บแล้วนะเอาไบคูนก็ยิงตนนเดียวกสวยโอเคไปสี่เก็บไปห้าแล้วข้างบนมีตัวามาแล้วนะนั่นเลยตัวนั่นเลยใช่ไหม αι? โดนอาเจีไปเกื่บสองพันห้ามีคนอีกแล้วเก้ากูนโดนมาเจอคนอีกแล้วยิงไปอีกแล้วครับคิวที่เก้าโอ้หเครื่องข้าง <Okay. S 2> เก้าคิวแล้วเครื่องอดอโดนกระตุกกระตีโอ้โหตาลายนะครับเครื่อง มีนะตัวมันคือเรือเพื่อนบีตัวนึง่งข้างในมาแล้วมาแล้วมันมามาปูดเก็บอีกแล้วครับคิวที่สิบคิวที่สิบได้ไหมคิวที่จเจ็ดน,นะครับเก็บไปอีกดำเลยครับเอาโทรรัดทีกคิวนึงไม่นี่มาลาดัด โล,ม,โลโมันติดโลโอ้โหมันติดโลแล้วอ้าวมันล่วงมาแล้วล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วง,วง,วง,วงเรียบร้อยเก็บไปไปไม่ทันโอ้สามคนปิดลูกไวโอ้เก็บไปสองยังตึงนะครับเอา้าอีกตัวตูมตูม เรียบร้อยโอ้โ oh, ห oh, เก็บไปสาม oh. หมดตี้เลยครับล oh. ่วงไปอีกหนึ่งแล <Okay. S 1> ้วเก็บไปแล้วครับแล oh. ้วทางโน้นมีตัวหนึ่งทางหน้าเอานะมล่วงหมดเลย oh. เอาร่วงยิงจนล่วงยิงจนล่วงเลย โอ้โหอยู่ด้านนอกครงดามมาึงบี่ก่อนเลยมาตขึ้นมาเู่ขู่นขดขู่่ขู่ขข ลกลโกลผกลอก okay. Okay. เอาเอาใกลวเก็บไปหนึ่งแถวแถวเก็บไปอีกหนึ่งสามสามสามโอทางโน้นก็มี โอ้มาสองเลยเอวเอวสองตัวเลยโอ้ยยิงอะไรมาวะยิงแมงมุมยิงอะไรวะน่ะสกาเลอร์ยิงแมงมุมมาโอ้กระดูกนไม่ได้เลยอพอมันชะงักไปช่วงคู่โอ้ยทางซ้ายก็มา,มมาโอ้มันมาเป็นตี้เลยไม่มีใครมาช่วยเอวเลยแล้วมาสองตัว L. เอวเก็บไปหึงกระชําของเขาสายที่สูงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมันสวยเก็บไวเ,เ,เก็บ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 หมดเพื่อนมันขึ้นมาเกตูนเก็บไปนหนึ่งกเก็บไปสามว่ะหนูเจยิงคนเดียวออาเกตูนแล้ววิ่งเกตูนแล้วทิ้งหนูเจไปเฉยกลับมาช่วยไม่ทันแล้วเจเดี่ยงไปแล้วเอาอีกตัวอีกตัว วนไปไม่ร่วงเฮ้ยไม่ร่วงไม่มีคนร่วง,ลวงเลยอ่ะตั้งไอวอลตังระเบิดยอ้อนเปูปิดโล่เรียบร้อยเพื่อนลงมาแล้วเ,เพื่อนมันมาทองชาร์